แล้ววันนี้ก็มาถึงผมโดนไปอีก 200,000 เพชรเด็กๆจะได้เรียกผมพี่ฟุกตัวทองมาดูกันครับว่าคลิปนี้ผมจะได้ตัวทองสมใจหรือจะช้ำใจเหมือนเดิม เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่channel Naklas ไลค์และวันนี้นี่ครับเราก็อยู่ในเกม Odin Valhalla Rising นั่นเองนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าตัวละครของผมเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะอัพเรียกได้ว่าพี่ๆเขาก็แค่มีตัวทองทำให้เราไล่ตามไม่ทันนะครับเลเวลอยู่ที่74เรียกได้ว่า 74 เนี่ย 23 25 ได้ขยับนิดเดียว 75 ปั้งขึ้นโซน top แล้วเพราะว่าตรงนี้ 80 นี่คือเวอร์มากเลยนะเป็นตัวละครที่หลายๆท่านเนี่ยน่าจะแบบบิ้วกันแบบโหดมากๆเลยส่วนพลังต่อสู้เนี่ยดู 45 นะครับโซน 30,000 เนี่ยต้องตัวทองแล้วถ้าตัวทองเนี่ยน่าจะได้เพิ่มมาอีกประมาณ 2,000 แล้วสัตว์อีกสัก 2,000 นะครับขยับขึ้นมาเราก็จะติด top 10 ได้แต่ตอนนี้เราต้องมาเอาตัวทองแรกก่อนซึ่งผมไปเจอบั๊กเล็กๆในเกมนะครับอย่าไปบอกใครก็คือเราต้องมาตีหมาป่าการคลาว ไอหมาป่าตัวเนี้ยตีแล้วแม่งดวงโคตรดีอย่าไปตีแพ้ข้างล่างนะผมบอกเลยว่าโคตรสวยซึ่งวันนี้ผมเติมมาก็ประมาณ 80,000 บาทนะครับราวๆ 200,000 เพชรมาถล่มทลายให้พี่ๆได้รู้กันว่าวันนี้เราขออนุญาตจัดหนักจัดเต็มเลยละกันนะครับเอาจริงอ่ะมันมีการมันมีกาชาสัตว์เลี้ยงอยู่แต่เรายังไม่ได้เปิดเพราะว่าเรายังอยู่ในโปรเจกต์ของการหาตัวทองอยู่มาอัปเดตอวตารตัวทองกันก่อนตอนนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่ขาดหายไปนะครับเอฟเฟกต์สีฟ้าไม่ได้แล้วตัวผสมนะครับผมมีม่วงรออยู่1ตัวถ้าได้มีอีก3ม่วงนั่นหมายความว่ามีโอกาสขึ้นแดงได้ตัวม่วงตอนนี้มีอยู่13ขึ้น14เมื่อไหร่นะครับได้แม่นเพิ่มอีก1แล้วถ้าได้ม่วงแปลกอีก2ตัวเราจะขยับมาพลังโจมตีอีก1คอลเลกชันม่วงยังพอเป็นไปได้นะแต่คอลเลกชันฟ้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาตามหาตัวทองหรือว่าแย่ที่สุดที่เราจะได้รับนั่นก็คือม่วง50นะครับที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยขยับขึ้นมา2เพราะเราใส่ม่วง48อยู่ ก็ม่วง50จะขยับมาได้ประมาณ2ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนเพชรที่มาก็ 200,000 เพชรถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็ไปลุยกันเลยเรามีอะไรบ้างมาทุกคนมาวางแผนการเปิดกันหน่อยเร็วก็คือกดเพชรสดหมดเลยเหรอวะตายหาแล้วไอสัตว์เอ้ยโอเคครับผมแผนของเราก็คือเราเปิดแม่งให้หมดเลยอะวันเนี้ยก็ขอให้อวยพรด้วยแล้วกันไปครับโลแรก สีฟ้ามันก็ต้องเสียบติดทองเหมือนกันนะ โลที่สอง กดแบบเหมือนบ้านมีบ่อน้ำมันอะตอนเนี้ย โลสาม ดวงมันอุบาทจริง ดูเป็นวิทยาทานเฮ้ย สี่แล้วนะ ให้กำลังใจหน่อยเอ้ยอย่าลืมสูตรด้วยนะครับแชทชาวแชทพกสูตรมาให้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเปิดเองประมาณ 50,000 แล้วอีก 150,000 เนี่ยผมจะพึ่งสูตรจากพี่ๆนะครับ Together to กาชาเปิดร่วมกันนะครับผมไปเปิดตอนบอสโลกแบบสีได้ ขอสักหนึ่งผ่าขอสักหนึ่งทองก่อนตอนเนี้ย คือผมอะจบคลิปช้ามาหลายคลิปแล้วแล้วไม่ได้มาหลายคลิปแล้วคลิปนี้กูอยากจบไวๆอะจบไวๆเลยอะ เปิดแล้วย้ายแมปไปเรื่อยๆเหรอ สลับตัวเด็กเปิด เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่เชื่อสูตรอะไรจนกว่ากูจะได้ทองก่อนหนึ่งครั้งเฮ้ยทำไมดวงกูมันเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ย ทำไมดวงผมมันเป็นอย่างนี้อะ เฮ้ย ฮัลโหล ผมทำงานกลางคืนฟังไลฟ์ย้อนทุกวันเหงาเป็นกำลังใจให้นะครับพี่บ่าว อยู่กับคุณตลอดเวลาไม่ต้องห่วงเหงาก็เปิดมาเจอผมได้เสมอ นะครับผมแต่ตอนนี้ ไม่ต้องเหงาหรอก ตอนนี้กูเริ่มเศร้าแล้วเนี่ย เฮ้ย odin มึงไหวไหมเนี่ย กูพูดไว้ดิบดีสามม่วงหรืออะไรเราไปผสมอะไรได้นี่คือมึงลั่นมาไม่หยุดเพชรหายไป 30,000 40,000 ยังเงียบกริบอยู่เลย กด แปลกโคตร หนึ่งในใจคุณ จบแล้ว กดยืนยันลากหลักซ้ายไปขวา ยึกยักสองที ปั๊บปั๊บ ชักพอให้แข็งแล้วก็ ดูดวงคนอื่นแล้วเปิดดูยังไงแบบนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละกลางฝูงชน ไอ้สัตว์กลางฝูงชนนี่แหละของดี เอาดวงของพวกมึงมาเป็นของกู เฮ้ยไม่รู้นะว่าสีอะไร อุ้ยทองปลอม ทองปะอุ้ยทองทองปลอมทองค้างอ่ะ อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ไตเสพเล่นนะ โฟอาร์มเล่น กล้ามขา เล่นหมดนะครับ ว้าว ซิกแพคเห็นไหมเห็นซิกแพคไหม เห็นไหมผมบอกแล้วเชื่อสูตรแชทอะของดี ดูดวงแบบนี้จวบจวบดูดวงจวบจวบ ไป อุ้ยโหแม่งจิ้มเป็นสีอะไรก็ไม่รู้น่าจะฟ้านะ ชัดเลย อุ้ยมันดูไม่ออกอะว่าจิ้มเป็นสีอะไรอะ คือเอฟเฟกต์มันขึ้นไม่ทันอะ ท้อง ฟ้าวะ ดูดวงใช้ไม่ได้ผลละดูดวงใช้ไม่ได้ผลละ ชีพผู้อวยพร คุ้มครองจำชื่อไม่ได้ไอ้สัตว์ ลุ้นสัตว์อะที่ไม่มีสีอะ ลุ้นไหมอะ แต่จริงๆมันดูไอ้สีนี้ได้นะอันนี้คือฟ้า ถ้าทองมันจะแบบ โอ้แต่ทำไมมัน อุ้ยเนี่ยทอง มาแล้ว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  มาแล้วแม่จ๋าชุดโกโกวา ถามแชท GDP เลยเหรอ อุ้ยมันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรผู้คุ้มครองนะ อัศวินผู้ได้รับพรคุ้มครอง แม่ง ไม่เห็นคัตซีนมาโคตรนาน จำชื่อไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาเหรอโถ่เอ้ย แม่งเล่นกันเข้มยังวะ เฮ้ย เอาจริงกระถานเชิญ คาวาซี แห่ง คาวาซีแห่ง คุ้มครองที่ได้รับพร <laughs> มา เลย <laughs> คาวาซี่แห่งการคุ้มครองที่ได้รับพร ใจเขา กด เริ่มมีสีแล้วเริ่มมีสีแล้วแสดงเอฟเฟกต์ว่าเริ่มทันละ ข้าขออัญเชิญคาวาซี่แห่งการคุ้มครองที่ได้รับพร มาแล้วกูเป๊ะ รอบนี้กูเป๊ะแบบทำการบ้าน กดยืนยัน เป๊ะแบบทำการบ้านมาเลยอะ มาละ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  ไม่มีข้ออ้าง สมานแผลรักแร้ ไม่ได้กลิ่นความกลัวจากผมอ่ะผมเปิดแบบชิวๆเลยมาดิผมเปิดแบบไหลๆเลยไหลๆลื่นๆอ่ะ ไม่มีความกลัวอะไรทั้งสิ้น มีแต่คำว่ารัก มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว เรื่องวันวานและฝันของเรามีแต่ โอ้ยคิดถึง การคุ้มครองที่ได้รับพร มา คาวาซี่แห่งการคุ้มครองที่ได้รับพร กูจำได้ละ ดวงดาวเป็นสีแดงครับ เป็นบ่อกเกิดแห่งตัวทอง หลายๆคนเขาก็รู้กัน ว่ารุ่นใหญ่ชอบได้ในจังหวะที่ เป็นแบบนี้ กดเมื่อกี้เราเปิดเร็วมาหลายครั้งนะรอบนี้เรากระชาก3ครั้ง เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูเป็นหัวหน้ากิวเหรอเฮ้ยทำไมกูเป็นหัวหน้ากิวอะ เมื่อกี้เทคมันขึ้นมาว่ากูเป็นหัวหน้ากิวคืออะไร เกมมีแต่คนแก่มีแต่คนมีตังค์เผลอๆเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน กูไปด่าเขาเดี๋ยวเขามาจนถึงบ้านเขาก็ไล่ตีตูดกูแปะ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  ความมั่นใจที่เราจะได้ตัวทองมันหายไปไหนวะวันนี้ผมเปิดแบบชิวๆเลยนะผมไม่ได้เปิดแบบซีเรียสเครียดตึงเลยนะอันนี้คือเปิดแบบมั่นใจว่ายังไงก็ได้แน่นอน 100% นะ เปิดแบบทำไมกูไม่เอาไปทำชุดม่วงวะเปิดแบบทำไมกูไม่เอาไปทำสมุดให้มันตันวะเปิดแบบนั้นอะ เปิดแบบสไตล์แบบว่า งงอะ งงว่ากูทำอะไรลงไปอะ เฮ้ยโหทองน้อยนะเนี่ยหนุ่ม โอ้โห นี่ก็ทุกแพ็คแล้วนะครับหนุ่ม ขอสักหนึ่งทองก่อนไปตีบอสมังกร อยากได้คาวาซ่าคาวาซี่อ่ะ โอ้โหพอเลย ดวงมันยังมาไม่ถึงครับ และบ่อยครั้งไป ยังเงียบกิ๊บอยู่เลยอ่ะ คือยังไม่มีแม้แต่ cutscene เดียวอ่ะ คือยังไม่มีแม้แต่ cutscene เดียวอ่ะ โอ้โห เยสเป็ด1,100ตัวนี้จะมีของดีสักหนึ่งตัวไหมเนาะ คาวาซี่มาแล้วครับ สัมผัสถึงเจ้าได้ เจอกู กลิ่นนี้มัน อะไรกันเนาะ มันจะให้เราเกิดใหม่เป็น คาวาซี่ คาวาซี่ คาวาซงคาวาซี่ สูตรใหม่จากแดนเหนือดาบทองแล้ว skip เลย skip แล้วครับ สูตรใหม่จากแดนเหนือจัดให้ ม่วงก็ยังดี มาพร้อม แหวกกลางให้เราดูจังหวะพอแหวกกลางปุ๊บเปิดเลยเห็นไหมขวาขวาปึ๊บปึ๊บแล้วแหวกกลางว้า ตัวเดิมเป๊ะไม่มีสูตรที่อะไรทั้งนั้นแหละกูว่า เราบอกว่าเราจะเปิดแต่เราไม่เปิด จะเปิดแต่ไม่เปิดจะเปิดแต่เปิด เอาไปใช้ได้ พี่ไม่กัก ของดีตัวทองพี่มีเป็นพรึบ ตึง กดดูเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราไปจุ่มบอสเบาๆนะมันเป็นตัวนำดวงเข้ามาให้เรา มันเริ่มมาแล้ว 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 คาวาซี่แห่งการได้รับพรคุ้มครองกูหายไปไหนวะ แม่งไม่มาตามนัด cutscene ตึงๆโชตา เขาจะรู้ไหมระหว่างตีบอสกูหมดเพชรไป200,000แล้ว คาวาซี่ เฮ้ยกูลืมโปรโมทอะไรไหมว่าเดี๋ยวไม่ใช่อะไรกูเตรียมตัวละกูเตรียมตัวลุกละนะครับมาแล้วครับ จัดหนักจัดเต็ม เห็นผมติด stream ไปไม่ต้องตกใจ ลั่นๆเลยครับโค้งนี้ไม่มีถอย ไม่มีถอยครับ กัดไม่ปล่อยร้อยลัก I love you อะ baby ต้องบอกว่าคือ1 MMO ที่ผมชอบมากๆในตอนนี้แต่เกมมันไม่รักผมเอาซะเลย กูแข็งกูตึง กูเข้มกูข้นข้าวกูยังไม่ได้กิน แต่กูไม่ยอมท้อกูตึงกูเข้ม เยี่ยวกูเหนียว ตดกูเหลว คัดซีน เปิดแบบรุ่นใหญ่เลยเปิดแบบที่บ้านมีบ่อน้ำมันอะ เปิดแบบกลัวเงินบูดอะ เปิดแบบตึงแบบเข้ม เปิดแบบพรุ่งนี้ไม่มีอะไรจะกิน ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง ถามกูว่าเล่นกี่เกม ไม่สำคัญสำคัญคือกูหาตังค์มาจากไหนมาเติมได้ทุกเกม อันนี้แหละสำคัญ อยากเคี้ยวลิ้นตัวเองว่ะ ไข่เจียวปู50 จานเอามาเลย เย้ เอาหน่อยบัก odin เอาหน่อยลูก เปิด ไอ้เหี้ย cutscene มันมีจริงไหมวะเนี่ยนี่ถ้ากูยังหาตัวม่วงอยู่เหี้ยวกูแตกไปแล้วเนี่ย ไอ้ฟุกผู้ไม่ย่อท้อ ไอ้ฟุกผู้ตึง เหนียวหนุกต้งนึ่ง หมูหมึกกุ้ง มามั่วหมดเลยกูตอนนี้กุ้งกเหนื่อยเกยกลัว ลั่นเลย ลั่นแบบวัยรุ่น กูจะต้องเลิกเป็นกิกกี้ กิกกี้จะไม่ใช่กูอีกต่อไป ไอ้เหี้ยทำไมคนอื่นเลิกเป็นกิกกี้ง่ายกูเลิกเป็นกิกกี้ยากจังวะ เอ้ยกูฝากด้วยแล้วกันอยู่กันหลายร้อยคนขอคนละไลค์แล้วกันเว้ย ตั้งมั่นตั้งเหมือนหำที่ใหญ่และยาวแข็งแกร่ง มึงงงผม โทษทีคุยกันว่าสีอะไรนะสีทองเหรอม่วงยังไม่ออกสักตัวเลยก็แบบนี้ชีวิตก็แบบนี้ ยอดสุดยอดสุดยอดชีวิตก็แบบนี้แหละ ไอ้หนุ่ม มองตาพี่คาวาซี่แห่ง naklas กูรับมั่วเลยกูลืม ไป แม่งไม่คิดจะ cutscene ให้กูเลยเลย แม้แต่อันเดียวก็ไม่มีเลย คาวาซี่แห่งการคุ้มครองที่ได้รับพร มาหน่อยเถอะน้องมาในดีของพี่ถึงเวลาแล้วครับนับถอยหลัง 3 2 วัน คาวาซี่แห่งการคุ้มครองที่ได้รับพร อัญเชิญมาลงที่ไอดีจารย์ฟลุ๊คได้เลย ผมจะไม่เห็นนะฝากพี่ๆดูก่อนผมแล้วมาบอกผมด้วยว่ามันแจ่มขนาดไหนไม่มีเสียงเอี้ยอะไรเลย เป็นไงบ้างน้องๆป้าเอ๋ ฝากด้วยครับผม Odin Valhalla Rising ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างบนเลยครับ